สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ Pornrawin Chupmangmee นะคะ สอนวิชาธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการนะคะเราจะมาขึ้นใน unit ที่ 1 ในเรื่องของแนวคิดการเป็นผู้ประกอบการเนาะคิดแบบไหนคิดรูปแบบไหนที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจนะคะ แนวคิดก็คือเราก็ต้องไป มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเราเองเนาะว่าเราชอบแบบไหนและจะทำให้ ทำประกอบธุรกิจอย่างมีความสุขเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีแนวคิดอะไรบ้างที่เขาทำแล้วเขาประสบความสำเร็จกันนะไปดูกัน โอเค กดตรงนี้แหละโอเคลองดู จ้ะ มาดูนะคะที่แนวคิดของการเป็นผู้ประกอบการคือการทำตามคนอื่นนะทำที่เขาทำประสบความสำเร็จแล้วเราก็ มีไลฟ์สไตล์ของเราแล้วก็ mix and match นะคะอย่างไหนที่มันใช่เราเราเอา มาเป็น แนวคิดนะคะเอามาต่อยอดเนาะ ให้ทำให้สำเร็จนะคะเรามาดูนะว่า เรามีแนวคิดแบบไหนที่โดนใจเราเนาะ ไปดูกัน นะคะก็จะมีหลากหลายนะคะมีประมาณ15อย่าง เดี๋ยวมาดูรายละเอียด detail กันแต่ละอย่างนะ โอเค อย่างที่หนึ่งต้องสนุกไปกับการทำงานนะคะเขาบอกว่า ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเป็นอย่างไรเราจะต้องเลือก ทำธุรกิจหรือเลือกทำในสิ่งที่เรารักและเราชอบ มีความเป็นตัวตนของเรานะคะต้องส่งเสริมกับการที่ไลฟ์สไตล์ของเราทำให้เราสนุกกับการทำงานเมื่อมีความสุขมันจะสนุกกับการทำงานนะคะและทำออกมาได้ดีด้วยนะคะข้อที่1นะคะโอเค ไปดูข้อต่อไป ข้อที่2นะคะต้องหานวัตกรรมใหม่ๆเสมอนะคะเมื่อเราทำงานหรือทำในธุรกิจ ของเราอย่างมีความสุขแล้ว พอเราทำแล้วมันสนุกอะ หลังจากสนุกแล้วคือมันก็อยากที่จะท้าทายทำอะไรที่สิ่งใหม่ๆที่ทำให้ ยังไงอะคิดนอกกรอบอย่างสร้างสรรค์นะคะทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นการท้าทายว่าเอ๊ะเราทำเซมๆแบบนี้แล้วแล้วถ้าเราทำ นอกกรอบไปแล้วมันจะได้นวัตกรรมใหม่ไหมนะคะ แนวคิดนี้มีใครมีบ้างนะคะลองไปดูข้อต่อไปและถามใจตัวเองนะว่าเรามีกี่ข้อนะคะ ข้อที่3นะคะคือการพร้อมที่จะเปลี่ยนอยู่เสมอนะคะในข้อนี้นะคะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยกลัวการเริ่มต้นนะคะ นับหนึ่งนะคะก้าวแรกนะคะถ้าเราผ่านได้นะเราจะมี step เหนือกว่าคู่แข่งขัน1 step นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่เปลี่ยนแปลงเราอยู่กับที่เท่ากับเราถอยหลัง1ก้าวนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะ มาดูข้อต่อไปข้อที่4นะคะความสำเร็จมาจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ เหมือนข้อที่3ที่ครูตุ๊กพูดไปแล้วเนาะ เมื่อเราทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่หรือทำ ในสิ่งที่เรารักเราชอบแล้วต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าไม่ทำไม่ต่อเนื่องถอยหลังแน่นอนเลยนะคะ ข้อนี้นะคะครูตุ๊กก็ชอบ มีคำพูดเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวครูก็คือก้าวไปข้างหน้ายังดีกว่า ยืนเตะท่าอยู่กับที่เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราหยุดอยู่กับที่เท่ากับเราถอยหลัง1ก้าวแต่ถ้าเราก้าวไป1ก้าวก็เท่ากับ เพื่อนๆหรือคู่แข่งขันก็ก้าวเหมือนกันนะคะก้าวอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องอาจจะลองทำผิดทำถูก แล้วก็ถ้าผิดต่อยอดนะคะถ้าทำถูกต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเจอจุด ที่สมดุลและจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ เขาบอกว่าทำจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จนะ ข้อที่5อย่ากลัวกับการแข่งขันนะคะ ข้อนี้นะคะครูต้องให้ที่เทคนิคนะคะถ้าเรามีจุดแข็งของเราเรามีผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจของเราที่คิดว่า เราเนี่ย ได้ทดลองใช้แล้วได้คิดค้นขึ้นมาแล้วและมันดีมันเลิศสำหรับเราแล้วเพราะฉะนั้นนะคะจะไม่กลัวคู่แข่งขันเลย นะ จุดแข็งเรามีเราก็ ไม่กลัวคู่แข่งขันแต่มีที่เทคนิคอีกหนึ่งอย่างคือเมื่อ มีการแข่งขันเกิดขึ้น ถ้ารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้คู่แข่งขันว่าเขามีข้อดีอะไรและเขามีข้อเสียอะไรเราก็ได้รู้และเราก็มาอาจจะมีการต่อยอดนะเอาของเขามาต่อยอดหรือว่าอันไหนที่เราไม่ดีเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเรามีจุดแข็งเราไม่ต้องไปกลัวคู่แข่งขันนะจ๊ะ โอเค ไปดูข้อต่อไปข้อที่6นะคะข้อที่6เขาบอกว่าต้องมีความกระตือรือร้นนะคะในข้อนี้ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรเรื่อยๆเราไม่มีความกระตือรือร้นที่เราจะทำในสิ่งนั้น มันก็เหมือนกับแบบมันไม่มีพลังงานอะมันไม่มีพลังงานมันไม่มี แรงขับเคลื่อนที่จะทำให้ มีความอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้ถ้าเราไม่มีพรสวรรค์เราไม่มีเราไม่กระตือรือร้นเราพรแสวงกระตือรือร้นที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ ง่ายๆนะคะโอเคไม่มีก็พรแสวงเลยนะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่7คือปฏิเสธนะคะปฏิเสธและคำวิพากษ์วิจารณ์เชิงแนะนำ ข้อนี้นะคะ เป็นอะไรที่เราจะต้องควบคุมอารมณ์ของเรานะคะถ้ามีคำวิจารณ์ในเชิงแนะนำ เราก็ ยอมรับ ถ้าเราสามารถปรับปรุงได้นะคะก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า มันภาษา วัยรุ่นเขาบอกว่ามันมูลี่มูลี่จังเราก็อยู่ใน comfort zone ของเราและเราก็พัฒนาในสิ่งที่เราทำให้ดี เมื่อ เราทำดีแล้วเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ ภาพสะท้อนหรือเสียงสะท้อนจะออกไปเองนะคะว่าเฮ้ย มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะความจริงคือความจริงเพราะฉะนั้นการควบคุมอารมณ์นะคะให้ไม่ให้ปฏิเสธและคำวิจารณ์เชิงแนะนำเนี่ยถ้าทำได้นะคะ ข้อนี้ก็เป็นอะไรที่ในปัจจุบัน การควบคุมอารมณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าคุณทำได้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ มาดูข้อที่8นะคะข้อที่8เนี่ยข้อนี้นะคะครูเคยทำไม่ได้เลยนะคะคิดแล้วลงมือทำทันทีครูจะมีตัวอักษรย่อของครูคือททททำทันทีนะคะทำทันทีเมื่อเราคิดปุ๊บ และเราก็ลงมือทำรับรองได้เลยว่าประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราคิดแล้วเราไม่ทำนะคะเหมือนเป็นแบบมีแผนไว้ planning แผนวางไว้นิ่งๆไม่เกิดประโยชน์แน่นอนนะคะก็เป็นลักษณะคือยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าเรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างจานแต่เราก็คิดไว้นะเดี๋ยวเราจะไปล้างจานนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำรับรองเลยถ้าพูดอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ทำแต่ถ้าเกิดว่าพอเราคิดปุ๊บเรากินเสร็จปุ๊บเราฝึก เป็นนิสัยเนาะต้องบังคับตัวเองว่าต้องล้างจานเลยล้างจานเลยคิดปุ๊บกินเสร็จปุ๊บทำเลยนะคะรับรองได้เลยว่าสำเร็จแน่นอนคิดแล้วลงมือทำนะคะททททำทันทีถ้าไม่มีก็ค่อยๆพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เป็นนิสัยและเมื่อเป็นนิสัยนะนี่อย่างนี้เรียกว่านิสัยดีนะคะ มันก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆนะคะโอเคไปดูข้อต่อไปนะคะ เป็นแนวคิดที่9นะคะผู้ประกอบการที่ดีจะต้องทำอะไร รวดเร็วและมีโฟกัสคือมีเป้าหมายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณทำธุรกิจแล้วมันจะมีการขนส่งหรือการจัดส่งสินค้าถ้าเกิดคุณทำช้าลูกค้าโทร cancel นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำคิด ทำให้รวดเร็วนะคะทันใจตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้ลูกค้าต้องตอบโจทย์เลยนะถ้าไม่ตอบโจทย์ช่วยเกิดอะไรขึ้นโทร cancel ไม่เอาแล้วร้านที่อยากได้ปุ๊บต้องได้นะคะถ้าคุณทำได้คุณก็ได้ เม็ดเงินก้อนนั้นลูกค้ายังคงอยู่กับเราและถ้าเกิดโดนใจเขาเขาจะกลับมาซื้อซ้ำอีกนะแล้วก็มีการโฟกัสตั้งเป้านะคะข้อนี้ขอให้ตั้งเป้าใหญ่ไว้โฟกัสที่เป้าหมายนะโฟกัสที่เป้าหมายถ้าสมมุติว่าเราโฟกัสแล้วมันเป้ามันใหญ่เกินไปเราก็ลดเป้าลงมาได้นะคะลดเป้าลงมาได้นะคะโอเค ไปดูแนวคิดต่อไป แนวคิดที่ 10 ผู้ประกอบการนะคะ คือผู้บริหารที่มีความเสี่ยง ข้อนี้ความเสี่ยงในที่นี้ก็คือกล้าได้กล้าเสียเนาะอาจจะมีเสี่ยงแล้วได้เจอโอกาสที่ดีและประสบความสำเร็จได้ไวกับคนอื่นเขา1ก้าวแต่ถ้าเกิดว่าเรากล้าได้กล้าเสียแล้ว มันรู้สึกว่าเราทำผิดพลาดเราตัดสินใจผิดพลาดไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นนะคะ คนที่กล้าได้กล้าเสียถ้า บริหารจัดการที่ดี และมีมุมมองที่ดี โอกาสที่ดีก็จะทำให้การเสี่ยงนั้นเป็นการเสี่ยงที่ดีที่สุดนะคะแต่ต้อง ยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะการตัดสินใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะ มาดูแนวคิดที่ 11 นะคะแนวคิดที่ 11 คือผู้ประกอบการต้องบริหารอารมณ์ของตัวเองก่อนนะก่อนที่จะหมดไฟนะคะเขาบอกว่าเวลาคนเราเนี่ยอยากทำอะไรอ่ะมันจะมีไฟพอเราอยากทำมันจะทุ่มเทเลยแต่ถ้าเกิดเราบอกว่า เดี๋ยวค่อยทำหรือว่า อย่าปล่อยให้มันหมดไฟอ่ะเวลาเราคิดอะไรปุ๊บนะเราทำเลยนะบริหารอารมณ์ด้วย แล้วก็ต้องมีการแบ่งพักเวลาของตัวเองด้วยนะคะ คือตรงเนี้ย ต้องซ่อมแซมบำรุงรักษาร่างกายเราด้วย ร่างกายเราก็เปรียบเสมือนเครื่องจักรเนาะ เพราะฉะนั้นต้องมีการพักเครื่องจักรด้วย เช่นเดียวกันเนาะ ในแนวคิดนี้ ก็ ถ้าบางคนบริหารจัดการอารมณ์ได้ ก็ถือว่าทำได้ง่ายแต่บางคนทำไม่ได้ก็ถือว่ายาก แต่ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรพัฒนานะพัฒนาไม่มีพัฒนาแพ็คที่ต่อเนื่องให้ทำยังไงไม่ให้หมดไปเราก็ต้องหาแรงบันดาลใจเนาะคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเราก็จะอยากทำให้ประสบความสำเร็จเหมือนเขาด้วย มาดูข้อที่12นะคะแนวคิดที่12ผู้ประกอบการจะต้องไม่ใช่คนที่เห็นแก่ตัว ไม่ใช่คนที่เห็นแก่ตัวคืออะไรก็คือ ไม่ใช่มองมุมมองเราอย่างเดียวเช่นเราเป็นผู้ ประกอบการเราเป็นเจ้าของใช่ปะ ไม่ใช่ว่าอะไรก็จะต้องทำแล้วก็เป็นผลประโยชน์ในเรื่อง กำไรทำธุรกิจหวังอะไรหวังกำไรแต่อย่าลืมนะ การที่เราจะได้กำไรมาเราจะต้องมีอะไรคะ มีพนักงานมีลูกค้ามีองค์ประกอบนะ มีคนที่มาช่วยผู้ช่วยเราเนาะ หรือว่ามีคอนเน็กที่จะต้องติดต่อกับคน เหล่านี้คือกำลังสำคัญของเราเปรียบเสมือนคนในบ้านเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่เห็นแก่ตัวเราจะต้องนึกถึงเขาให้โอกาสเขา ให้ ให้สิ่งดีกับเขาความรู้สึกดีๆกับเขา มี connect ที่ดีกับเขา นะคะบางคนไม่เก่งในเรื่องนี้เราอาจจะให้เขาไปฝึกอบรม บางคนเก่งในเรื่องนี้ลุยให้โอกาสเขาในการทำงานไปให้อิสระในการทำงานเขาก็จะเติมเต็มจะกระจายเนาะเขาเรียกว่าอะไร มีการคิดหรือมีแนวคิดหรืออะไรแล้วแต่ไม่เห็นแก่ตัวเนาะทุกคนก็จะทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ เขาบอกว่าการให้ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเห็นแก่ตัวเราลอง กลับคำพูดกันว่าลองเห็นแก่คนอื่นดูบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดเล็กๆน้อยๆนะ ดูต่อไปข้อที่13นะคะแนวคิดนี้คือจะต้องมีจรรยาบรรณในการทำงาน ไม่ว่าจะมีอาชีพอะไรหรือทำธุรกิจอะไรแล้วแต่เราจะต้องมีจรรยาบรรณในการทำงานสิ่งนั้นนะคะ ก็อันนี้นะคะสรุป คำว่าจรรยาบรรณง่ายๆเลยไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรแล้วแต่คุณจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อการทำงานในสิ่งนั้นซื่อสัตย์เช่นขายของเราก็ซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองเราไม่ขี้โกงเขา จรรยาบรรณต่อลูกค้าเราก็ไม่โกงลูกค้าเขาจรรยาบรรณในเรื่องของคำพูดเรานัดกับลูกค้าไว้เราก็ตรงต่อเวลากับลูกค้า นะคะจรรยาบรรณต่อเครดิตการค้า เขาให้เครดิตการค้าเรากี่วันเราก็ทำนะคะคือสรุปง่ายๆถ้าคุณมีจรรยาบรรณกับเขามีความซื่อสัตย์ต่อเขาเขาจะให้เครดิตคุณแล้วก็จะให้ใจคุณแล้วก็มีการมี connect ที่ดีนะคะ ข้อนี้เหมือนแบบไม่สำคัญนะแต่คุณตุ๊กมองว่าคุณมีแค่หนึ่งข้อก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะง่ายๆสบายๆด้วยนะคะ มาดูข้อต่อไปในแนวคิดที่14ผู้ประกอบการต้องเป็นผู้นำที่ดีนะเป็นผู้นำที่ดี สามารถทำบริหารการคนเดียว ไม่ได้นะคะต้องมีอะไรคะมีผู้ร่วมด้วยผู้ร่วมสร้างผู้ร่วมทำนะคะเพราะฉะนั้นต้องจะกระจายอำนาจไปนะคะแบ่งความรับผิดชอบให้เขาไม่ได้มีโอกาสได้คิด มีโอกาสได้ทำนะคะ ก็จะทำให้กระจายอำนาจแล้วก็ ผลสัมฤทธิ์ของงานนะคะเมื่อเขาทำอย่างมีความสุขแล้วนะผลผลิตที่เขาทำออกมาเหมือนก็เขาเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ภาวะผู้นำ เมื่อเรามีแล้วเราสามารถที่จะ ถ่ายทอดหรือให้คำแนะนำหรือ ถ้าใครไม่มีก็ให้โอกาสเขาไปอบรมนะคะเขาเรียกว่าพัฒนากันได้ทุกเรื่องทุกด้านนะคะการเป็นผู้นำนะคะไม่มีสร้างได้จ้ะนะคะลองถามใจเราดูดิว่าข้อนี้มีไหม14แนวคิดแล้วนะคะมีอันไหนที่โดนใจเราบ้าง มาดูต่อไปนะแนวคิดที่15ผู้ประกอบการต้องดูแลสุขภาพตัวเอง อันนี้ ครูมองว่าสำคัญมากๆเลย ก่อนที่เราจะมีแรงทำอะไร เราจะต้องมีสุขภาพร่างกายทั้งกายและใจที่สมบูรณ์แข็งแรง อันนี้ง่ายนะคะ คือ ถ้าสุขภาพร่างกายเราแข็งแรง เมื่อร่างกายแข็งแรงแล้ว พลังสมองความคิดในการที่จะทำมันจะมีแรงกายแรงใจที่ทำแต่ถ้าเกิดว่าคุณไป ร่างกายคุณยังไม่แข็งแรงเลย จะมีแนวคิดจะไปคิดไปพบปะไปอะไรไปถึงไปลูกค้าไปไอกระดอกกระแดกอย่างเงี้ยนะมันก็ทำให้ภาพลักษณ์ดูไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น การดูแลตัวเองคือการออกกำลังกายนะง่ายๆเลย ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงเราชอบอะไรเราก็ไปตรงนั้น เมื่อมันร่างกายแข็งแรงแล้วมันก็จะมีกำลังสมองที่จะคิดทำทุกสิ่งอย่างให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ สบายๆ อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ 15 นะคะ แนวคิดทั้งหมดมี 15 นะคะ ก็ ฝากไว้นะคะในเรื่องของความคิดนะคะ แนวคิดที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ คือต้องถูกจริตกับเรานะคะ ต้อง เป็นอะไรที่ เป็นตัวตนของเรา มีไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ และก็ไม่มีถูกมีผิด และไม่จำเป็นต้องมีครบทุกข้อ มีหนึ่งข้อก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะโอเค เมื่อเราเรียนรู้ในเรื่องของแนวคิดจบของ unit ที่ 1 แล้ว พวกเรานักศึกษาทุกคนนะคะ ก็จะต้องไป อย่าลืมไปทำใบงาน ในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ประกอบการ หรือแนวคิดของผู้ประกอบการในแพลตฟอร์มนะสมรรถนะย่อยที่ 1.1 นะคะ ก็ เข้าไปลองไปเข้าไป test ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ วิทยาลัยของเรานะคะ ทำแพลตฟอร์มไว้นะคะ เริ่มทำนะคะ มันก็จะมีความยังไม่เสถียรอยู่เนาะ และถ้าเกิดมันมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไง แล้วก็connect ติดต่อกันในเรื่อง ใน ไลน์เนาะในคาบเรียนที่เราเรียนนะคะ ลืมบอกไปว่าในการเรียนการสอนของเรานะ เราจะต้อง เรียนแบบ flip นะ เรียนที่บ้านมาทำการบ้านที่โรงเรียน แล้วมาส่งการบ้านที่โรงเรียน เรียนที่บ้านทำการบ้านที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ get อะไร คุณสื่อสารกับครูเนาะ แล้วก็เอางานมาส่ง ที่ ในห้องเรียนนะคะ โอเคไหม ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจเรา connect ติดต่อกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะครูตุ๊กก็ขอจบในการนำเสนอนะคะ การเรียนการสอนเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ ไป